สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Oppo นะคะ แล้วช้าอืดค้างนะคะ แก้ไขด้วยวิธีการล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าล้างยังไง เข้าล้างตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo ให้เราแตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อแอปนะคะ จากนั้นไปที่การจัดการแอปค่ะ อย่างหน้านี้นะคะก็จะเป็นจุดรวมแอปต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ แอปไหนที่เราใช้บ่อยๆนะคะ แล้วช้าอืดค้างนะคะ ให้ทำตามวิธีการนี้ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะแอป Facebook นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะคะเมื่อเข้ามาอย่างหน้านี้นะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ตรงหัวข้อข้อมูลตรงนี้นะคะ จะมีอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง จี บี ตรงนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะจำรหัสผ่านหรือ username Facebook ไม่ได้ อย่ามาแตะไปที่จัดการพื้นที่ตรงนี้นะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะไปที่หัวข้อแคชนะคะ จะมีไฟล์แคชไฟล์ขยะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก เอ็ม บี ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราทำการล้างได้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปที่ล้างแคชได้เลยค่ะ การล้างตรงนี้นะคะ ไม่ส่งผลต่อข้อมูลใด ๆ เลยนะคะ สิ่งที่หายไปคือไฟล์แคชไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในตัวแอปเท่านั้นนะคะทำการล้างเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์แล้วนะคะ การล้างแคชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพาออกไปดูนะคะแอป Facebook ของเรานะคะ ไหลลื่นดีหรือเปล่านะคะ กดปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ แตะเข้าไปที่แอป Facebook ได้เลยนะคะ เราก็สามารถเล่นแอป Facebook ได้ปกตินะคะ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะแอป Facebook ยังช้าอืดค้างอยู่นะคะ กดปัดหน้าจอออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราแตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่านะคะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปที่การจัดการแอปนะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หาแอป Facebook นะคะ แตะแอป Facebook เข้าไปค่ะจากนั้นนะคะไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะคะ จากนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่แอป Facebook ช้าอืดค้างมากๆนะคะ ล้างแคชแล้วยังช้ามากนะคะ ก็ให้เรามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะที่สำคัญนะคะ เราต้องจำรหัสผ่าน Facebook ได้นะคะ เพื่อจะเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้เราแตะไปที่การจัดการพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ให้เราแตะไปที่คำว่าจัดการพื้นที่นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีป๊อปอัพทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ ต้องการลบข้อมูลแอปหรือไม่นะคะ ถ้าเราจำรหัสผ่าน Facebook ได้ให้เราทำการลบนะคะ เมื่อเราทำการลบเสร็จนะคะ ข้อมูลทุกอย่างในแอปนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าสู่ระบบใหม่ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ Facebook ของเราก็จะไหลลื่นดีนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ